HD จากปักสัง
ไปไหนอีก เริ่มหลับ ดึกๆ ดื่นๆ ไม่รู้จะหลับจะนอนนี่
เออ นี่แหละ HD HD
โอ้ คุณ เอาตามตูด เราไม่มีไฟท้ายอีก
ขยมเลย
วิ่ง 25 ชั่วโมงครับ ช่วงนี้
25 โมง
โอ้โน มีไฟท้าย ไฟเบรก ไม่มีไฟเลี้ยว
เป็นจังไหนอะ หลาคำแพง ใส่เกียร์ไปเลย โอ้ รถสวนออกมา รถไรเนาะวันนี้
ไหน ไม่รถออกมาเลยบ่
เออ ดู ยังไม่เคยเข้าข้างในใช่ไหม
ไม่เคย
นี่แหละ
นู่น เอาตักเอาตรงนั้นเอง ปากอ่าวเลยเหรอ
ตอนนั้นน้ำท่วมแล้วดูดไม่ได้ รอบดึกแล้ว โอ้ เฮ้ย ทำไมล้อมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ฮะ ปก ล้อมันจะหลุดเลยอะ ช่วงล่างดูอะ
ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะ
ซ้ายขวาดูกระบะดีๆ ว่ะ มันโยกทั้งลำเลย ตรงคันซีมันอะ
เพลาโบกี้ไปหมดแล้ว
โอ้ ทาง โหดเกิน
ว้า เข้าไปเอาทรายครับ รอบดึก
ช่วงนี้ทรายขายดีมากเลย ส่งร้านวัสดุก่อสร้างอย่างเดียวเลย
HD
HD จากปากซัง
สีมอยพงดงดง
เย้ รถไอ้นั้นมันรุ่นไหนวะ 27 ใช่ไหม
ใคร
นั่นแหละ
ใช่
ถ้าไม่มีแอร์ด้วย ถ้าวิ่งตามตูดเรานะ เสร็จ หมดสิทธิ์
เขาถอยกลางคืนด้วยบ่
ฮะ ไม่ นั่นรถกระบะตัวนั้น เขา
เขาไปนอน
ไปนอนบ่อ
อ๋อ
แล้วก็ทีมงาน ก็ห้องช่าง เรามีเบอร์ห้องช่างครับ ก็คือ 2 ทุ่มเนาะ มันก็ไม่ดึกเท่าไหร่เนาะ แต่ถามว่าถ้าเรารอเช้า มันก็เสียเวลาไป เราอย่างน้อยๆ เราก็วิ่ง ได้ไปลงเช้าใช่ไหมป๊อก
ใช่ แล้วกลับมาเอาอีก
ได้ไปลงตอนเช้าไง
ช่วงบ่ายกลับมาอีก รอบเย็นก็ใส่ไว้อีก
ใช่
HD
HD จังหมักสัง
หรือเปล่า ถ้าด่วนได้นะ โอ้ ข้าวนาปรังสวยว่ะ
ถนนต้องมีรถเกต
มีอะไรกินมั่งเนาะนี่เนาะ ไปดูของกินก่อน
หวานเจี๊ยบ
ว้า ร้อนท้องเลยบ่เนาะ ดูทาง ดูทางครับ เมืองลับแล นี่ทาง มีไฟเลี้ยวด้วย
เนี่ยอันตรายแต่ตรงนี้แหละ หน้าฝน เยอะ ทางไม่ได้วิ่งเข้ามาแป๊บเดียวทำไมเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้วะ ฮะ ดูอะ
ทางมันแตก
น่วมเลยอะ ดูนี่ยุบไปเลยนี่
ใช่ก็สูบน้ำใส่บ่ ใส่ข้าวใส่อะไรนี่ นาปรังนี่มันชื้นนี่ อมน้ำ
ตบ ตบ โอ้โห อะป๊อก ใช่ทางไหมนี่
นี่รถเปล่าแล้วนี่
โหดเกิน
ทางใหม่นะ เพราะแต่เขาบอกว่าทางใหม่ มีรถนำทาง
ใหม่ก็ใหม่เกินเนาะ ใหม่จริงๆ อะ
ว้า พรุ่งนี้เที่ยวสองกล้าเข้ามาบ่ สวนกันรุนเวียเลยเดี๋ยวนี้ ดูอะ ทาง
แหละ
น่วมไหม
ไกลกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
หมดเวลาไปแล้วครึ่งชั่วโมง
ไปตรงตรง ขวาลูก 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 ขวาอีก ขวาลูกอีก ตรงอ่ะ ตรงไปก่อน ตาม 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 ตามก่อน ตามไปก่อน ตามไป อีก พอ นี่ก็ตามหน้างานนะครับ ตามหน้างานนะครับ เราก็ นี่ครับ รถแมคโครบ่อทราย แต่ละที่นี่แหละที่เหตุผลที่ผมใส่ยางบ้าง เพราะว่าเนี่ยเจอดินแบบนี้แหละ ดูไฟฉายครับ ดูไฟฉาย ดูไฟฉาย ฝุ่นนี่มองไม่เห็นเลย แต่ส่องเห็นนู่นไกล นู่น มองเห็นนู่น
สายรอบดึก